ลาก่อน Blogspot แล้วเราจะเขียนบล็อกฟรีที่ไหนดี พลากรสอนสร้างเว็บ สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับสำหรับในวิดีโอนี้ครับ เราก็จะมาดูกันครับว่าการที่ Blogspot หายไปนะครับ แล้วก็ Blogger เนี่ยเข้ามาแทนที่ แล้วหน้าตาหรือว่าวิธีการใช้งานมันยังเหมือนเดิมหรือไม่นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปวิดีโอดีๆใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับ ตอนนี้ไปดูกันได้เลยครับว่า Blogspot หายไปแล้ว Blogger ที่เข้ามาแทนเป็นอย่างไรครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันครับว่า Blogspot มันหายไปจริงหรือเปล่า โดยการค้นหาจาก Google ครับ ผมก็จะค้นหาคำว่า Blogspot แบบนี้นะครับแล้วก็ลองดูผลการค้นหา จะเห็นว่าไม่มีแล้วนะครับ Blogspot จะกลายเป็น blogger.com เข้ามาแทนที่ หรือแม้แต่เราพิมพ์เข้าไปในนี้นะครับ blogspot.com แบบนี้นะครับ มันก็จะไปที่ Blogger ครับ ท้าพิสูจน์โดยการกด enter 1 ทีแบบนี้ครับ เดี๋ยวดูนะครับ มันจะกลายไปที่ blogger.com ทันที เห็นไหมครับ กลายไปที่ Blogger แล้วก็ขอขยายจอหน่อย จากนั้นนะครับ จะเห็นว่าหน้าจอของมันเนี่ย ตอนนี้ refresh ใหม่แล้ว เราก็จะเห็นว่ามันสวยงามขึ้นมากๆเลย เพราะว่า Google เนี่ยตอนนี้พัฒนาปรับปรุง service หลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น Google Analytics นะครับ Google Search Console แล้วก็ Blogger อันนี้ก็ปรับปรุงด้วยนะครับเราลองมาลงชื่อเข้าใช้กันเลย ลองคลิกตรงนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ล็อกอินเข้า Google ตามปกติครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะล็อกอินก่อนสักครู่หนึ่งครับ ก่อนอื่นเลย หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้ว เราก็จะเห็นว่าหน้าตาของมันเปลี่ยนไปนะครับผม มันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ดู modern แล้วก็ทันสมัยมากขึ้นนะครับตรงนี้ตัวขีด 3 ขีดพอเรากดมันก็จะเปิดปิดเมนูตรงนี้นะครับ ส่วนการดูบล็อกของเรานะครับ ปกติลิงก์ที่จะดูบล็อกมันอยู่แถวนี้ แต่ว่าของใหม่นะมันอยู่ข้างล่างเลยนะครับ ดูบล็อกตรงนี้พอเรากดเข้าไปดูก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือหน้าบล็อกของเรา เราจะสังเกตเห็นว่าโดเมนของเรานะครับ ยังต่อท้ายด้วย .blogspot.com อยู่ ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าใครมีเว็บที่ติดอันดับไปแล้วนะครับ มันก็ยังคงเป็น blogspot.com อยู่ เพียงแต่เราไม่สามารถเข้า Blogspot โดยตรงได้แล้วนั่นเอง เพราะว่ามี Blogger เข้ามาแทนที่นะครับ ซึ่ง Google เนี่ยไม่ว่าเราจะทำเว็บเดิมหรือบล็อกเดิมนะครับ หรือว่าทำเป็นบล็อกใหม่ เราก็ยังจะได้โดเมนเป็น .blogspot.com ต่อท้ายอยู่ ถ้าเราใช้เป็นตัวฟรี โดยที่ไม่ได้จดโดเมนเป็น custom domain หรือว่าโดเมนที่เราไปจด .com ต่างๆนะครับ ก็ยังเป็น .blogspot.com อยู่ทีนี้ย้อนกลับไปดูว่ามีอะไรใหม่นะครับ ตรงนี้ ย้อนกลับไปดูตรงนี้ พอเรากลับมาดูเราก็จะเห็นว่าฟังก์ชันเนี่ยมีเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ เป็นหน้าเว็บ การออกแบบธีม การตั้งค่า ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละอัน แต่ที่เราเห็นว่าแตกต่างคือตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือโพสต์ต่างๆที่เราเขียนเอาไว้นะครับ ลองดูนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มเปลี่ยนกลับเป็นฉบับล่าง หรือเราจะติดป้ายกำกับหรือว่าแท็กใน Blogspot เขาใช้ Label นะครับBlogger ต้องเรียกว่า Blogger แล้วนะ ตรงนี้ก็คือลบโพสต์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ดูโพสต์ อันนี้ก็จะบอกสถิติคร่าวๆครับว่าโพสต์นี้มีคนดูกี่คน มีกี่คอมเมนต์เป็นต้นนะครับ พอเราคลิกเข้าไปข้างในจะเป็นอย่างนี้ครับคลิกเข้าไปข้างในปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เปลี่ยนไปเหมือนเดิมนะครับ ก็คือหน้าจอหรือว่าเครื่องมือเนี่ย เราก็จะเห็นว่ารูปแบบมันทันสมัยมากขึ้น ไอคอนต่างๆ ปุ่มต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่เรา edit รูปภาพดูนะครับ เราคลิกเนี่ยดู modern ขึ้นทันทีนะครับ ดีกว่าอันเดิมเยอะเลย พอเราไปคลิกตรงนี้ก็ใส่แคปชั่นของรูปภาพได้นะครับ เปิดปิดคำบรรยายภาพ แล้วก็ด้านข้างก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มีทั้งอัปเดตนะ มีใส่ป้ายกำกับได้ เผยแพร่เมื่อไหร่ permalink หรือว่าลิงก์ถาวรคืออะไรนะครับ แล้วก็ตำแหน่งนะครับ ก็คือ location base แล้วก็มีตัวเลือกต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะครับ อนุญาตความคิดเห็นหรือไม่นะครับ เป็นต้น หรือเราจะกดดูตัวอย่างจากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเราสามารถที่จะเลือกลูกศรตรงนี้อัปเดต หรือเปลี่ยนเป็นฉบับล่างก็ได้ หรือจะกดอัปเดตตัวใหญ่ๆตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน สมมติผมลองพิมพ์ไป1ตัวนะครับ แบบนี้ พอเราคลิกที่นี่ก็สามารถที่จะกดอัปเดตได้ละเรากดอัปเดต1ทีนะครับ กดอีกทีนึงละกันให้มันหมุนๆอย่างนี้ถึงจะอัปเดต มีรูปก้อนเมฆมาแปลว่าอัปเดตละอันนี้กดดูตัวอย่างได้นะครับ พอเรากดดูตัวอย่างปุ๊บ เราก็จะเห็นว่าตัวอย่างของมันมาแล้วนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นเบื้องหลังของ Blogger เลยนะครับ ผมเล่าให้ฟังนิดนึง Blogger เนี่ยสมัยก่อนนะครับ มัน support ภาษาไทยไม่ค่อยดีนะครับ พอเราพิมพ์ภาษาไทยไปที่หน้าเว็บเนี่ย มันก็มักจะแปลงเป็นโค้ดที่ระบบหลังบ้านเสมอเลยนะครับ แต่ในปัจจุบันครับ จากการทดสอบแล้วโค้ดมันไม่เปลี่ยนแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ โค้ดเป็นยังไงกลับไปที่แก้ไขก่อน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับเป็นภาษาไทยนะครับ เอาต้นประโยคละกัน เดี๋ยวลองดูนะครับเปลี่ยนเป็นภาษาไทย ผมก็จะพิมพ์อย่างนี้ แล้วกดอัปเดต1ที เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรากลับไปดูตัวอย่างเหมือนเดิมก้อนเมฆขึ้นละ กดไปดูตัวอย่าง เห็นไหมครับว่าดูทันสมัยขึ้นมากเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่ามีตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้คือ responsive preview นะครับ เรากดไปที่แท็บเล็ตก็จะแปลงร่างเป็นแท็บเล็ต กด desktop ก็จะแปลงร่างเป็นอันนี้ผมกด mobile นะโทษที ก็จะแปลงเป็น mobile แต่อันนี้เนี่ยผมเลือกธีมแบบเก่านะ มันก็เลยไม่ responsive หรือว่าไม่ support มือถือนั่นเอง แต่เดี๋ยวเราไปดูธีมกันครับ ใน Blogger เวอร์ชันใหม่ มันมีธีมใหม่ๆโผล่มาด้วยอันนี้ก็คือเราก็หมุนหน้าจอแนวตั้งแนวนอน เห็นไหมครับทำได้เลย อันนี้น่าจะเป็น refresh นะครับผมโหลดตัวอย่างนี้ซ้ำเป็น refresh นั่นเองกลับมาที่ desktop เมื่อกี้เนี่ยเราเปลี่ยนภาษาไทยแล้ว เดี๋ยวผมขอคลิกตรงนี้ดูนะครับ แล้วก็ inspect ดู1ที inspect เนี่ยเป็นคำสั่งของ developer นะครับ ผมจะให้ดูตรงนี้ เห็นไหมครับ อะไรก็ตามที่เป็นภาษาไทยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ หรือว่าตัวนี้ นะมันก็จะกลายเป็นตัวให้เราเนี่ยสามารถที่จะอ่านได้อย่างรู้เรื่องนะครับ แต่ก่อนเนี่ย Blogger เนี่ยมันจะแปลงเป็นโค้ดประหลาดทำให้เราอ่านไม่ได้นะครับ แล้วก็บางที Copy ไปก็เป็นโค้ดเหมือนกัน แต่นี้เบื้องหลังของมันทำให้ support ภาษาไทยได้ค่อนข้าง 100% ละ ต่อมาอะไรที่มันเปลี่ยนอีกนะครับ ต่อมา อันนี้นอกจากเครื่องมือและในการที่เราจะ edit ตัวรูปภาพอะไรต่างๆที่ผมพูดไปมันก็เปลี่ยนไปละวิดีโอก็เหมือนกันนะครับ สามารถแก้ไขได้ทีนี้เราขอกลับไปนะครับ กลับไปก็รวดเร็วมากนะครับ เราเห็นว่า Blogger เนี่ยมาทำงานเร็วขึ้นด้วยนะครับ สถิติเป็นยังไงนะครับ สถิติก็ จะมีรูปแบบที่แตกต่างออกไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่ามีสถิติอย่างไรนะครับเดี๋ยวขอดู 12 เดือนล่าสุดแล้วกันนะครับ เราก็จะเห็นว่านี่มีกราฟที่สวยงามขึ้นนะครับผม หลักๆก็คือความสวยงามแล้วก็ความง่ายในการใช้นะครับที่เปลี่ยนไป เรามาดูความคิดเห็นกันบ้างนะครับความคิดเห็นตรงนี้ผู้ดูแลระบบเอาออกแล้วเหมือนเดิมเลยนะครับรายได้เปิดบัญชี AdSense ก็เปิดตรงนี้ได้นะครับ หน้าเว็บเป็นยังไง หน้าเว็บก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็กด edit ได้เหมือนกับเจ้าหน้าที่เป็นโพสต์เลยนะครับโพสต์กับเพจนะครับผมตรงนี้ ส่วนการออกแบบครับนี่การออกแบบก็จะมีในส่วนของ gadget เหมือนเดิมที่เราสามารถเพิ่มเติมลบ gadget ได้นะครับ ตัวนี้อันนี้ค่อนข้างจะเหมือนเดิมเลย ตอนที่ add gadget เนี่ยก็เหมือนเดิมนะ ก็จะเป็น add gadget แล้วก็ลองเอาค้นหาบล็อกใส่เข้าไปก็ได้ เราลองกดบันทึกดูปุ๊บก็จะมาละค้นหาบล็อกเลี้ยงได้เหมือนเดิม แต่ผมมีความรู้สึกว่ามัน smooth มากขึ้น หรือมันลื่นมากขึ้นนะครับ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่ารู้สึกอย่างนั้นจริงๆต่อมาไปที่ธีมกันบ้าง อันนี้แหละครับทีเด็ดเลยธีมเนี่ยก็จะมีธีมใหม่ก็คือ Contempo เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ Soho นะเพิ่มเข้ามานะครับ มีทั้ง Light ทั้ง Dark Emporio นี่ ก็ดูดีขึ้นนะครับ Notable เห็นไหมครับนะธีมเหล่านี้เนี่ยผมเข้าใจว่ามัน support responsive แล้วนะ ผมลองเอาอันนี้ละกันนะตัว Emporio นะครับ ตัวนี้ Emporio นะครับ ใช้เลยดีกว่านะครับ ใช้เลย แล้วกดดาวน์โหลดธีมข้ามการสำรองข้อมูลดีกว่านะครับผมปึ้ง เพราะว่าอันนี้เป็นตัวทดสอบใช้ธีมใหม่สำเร็จแล้วนะครับผม ถ้าดาวน์โหลดธีมนี้เมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวขอกดดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนไปอันนี้แล้วกดใช้นิดนึง มันไม่มีให้ดาวน์โหลดแล้วนะ เพราะเรากดใช้ไปแล้วไม่เป็นไรครับ เราก็คลิกอย่างนี้กดใช้เหมือนเดิม เรียบร้อยนะครับ พอใช้เสร็จแล้วไปดูหน้าบล็อกอีกทีนึงนะ กดตึ้งหนึ่งทีดูนะครับ จากหน้าเขียวๆกลายเป็นหน้าแบบนี้ เห็นไหมครับ มันง่ายจริงๆเลยนะครับ เปลี่ยนธีม อันนี้น่าจะ support เป็น responsive แล้วนะ เดี๋ยวเราขอกลับไปที่ตัวโพสต์ดูนะครับ ขอจิ้มกลับไปตรงนี้ แล้วลองกลับไปที่โพสต์นะครับ เพื่อที่จะ edit post นะครับ แล้วก็กด preview หนึ่งที่ ดูตัวอย่าง ผมดูตัวอย่างตรงนี้เพื่อที่ว่ามันจะได้มีเครื่องมือไอ้ตรงนี้ครับ เป็นแท็บเล็ตเป็น mobile แท็บเล็ตดู ปึ๋ง เห็นไหม เป็น responsive และ support ละเป็น mobile เห็นไหมครับ อันนี้ก็ responsive support ธีมใหม่ของ Blogger เป็น responsive หรือว่ารองรับอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือแล้วนั่นเองกลับไปใหม่นะครับ โพสต์แก้ไขเรา back กลับไปนะ มีอะไรอีกนะครับ เมื่อกี้ไปที่ธีมแล้ว ธีมเนี่ย นอกจากเจ้าตัวเลือกธีมใหม่หรือว่าธีมใหม่ที่โผล่มานะครับ เราลองเลือกดูนะ มันก็มีการปรับแต่งตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราลองคลิกไปที่การปรับแต่งดู การปรับแต่งหน้าตาของมันก็เปลี่ยนไปเห็นไหมครับเดี๋ยวเราลองเลือกสีหลักดู สีหลักผมจะเลือกเป็นสีน้ำเงินละกันนี่ สีน้ำเงินปุ๊บ เห็นไหมครับ กลายเป็นสีน้ำเงินเลย สีหลักเปลี่ยนเป็นสีเขียวกลับมา กลายเป็นสีเขียวนะครับ ก็สามารถทำได้ไม่ยากเลยนะครับ มีชั้นสูงเนี่ย เดี๋ยวเราลองดูว่ามีอะไร มันก็จะมีนี่พื้นหลังเป็นอะไร พื้นหลังเป็นสีน้ำทะเลดีไหม ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ ปรับแต่งได้ง่ายขึ้นมากๆ แล้วก็หน้าจอการปรับแต่งเนี่ยค่อนข้างสวยงามมากขึ้น แต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยมันเหมือนเดิมนะครับ แต่เพียงแต่หน้าตาและก็ลักษณะการใช้งานมันง่ายขึ้นนั่นเอง ถ้าใครเคยดูวิดีโอที่ผมสอนในเรื่องของการปรับแต่ง Blogspot หรือว่า Blogger แล้วนะครับ ก็หลักการเดียวกันครับ เพียงแต่หน้าจออาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ตามเวอร์ชันเดี๋ยวนี้เนี่ย Google หรือว่า Facebook หรืออะไรต่างๆเนี่ยหน้าจอเนี่ยเปลี่ยนไปไวมากๆครับ เรียกได้ว่าเปลี่ยนนี่เกือบทุกเดือนเลยนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยส่วนมากก็จะคล้ายของเดิมนะก็จะมีเพิ่มความง่ายในการใช้งาน แล้วก็เพิ่มความสามารถของฟังก์ชันต่างๆเข้าไปพอเราปรับแต่งเสร็จแล้วเรากด save 1ทีเรียบร้อยแล้วนะครับ พอกด save แล้วเราก็กดออกนะหรือเราอยากจะไปดูของจริงเราก็ไปดูหน้าต่างของจริง กด refresh ดูก็ได้นะครับ แบบนี้เราก็จะเห็นว่าเป็นฟ้าละแล้วก็พื้นหลังเป็นเขียวเป็นต้นนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ เมื่อเปลี่ยนจาก blogspot.com มาเป็น blogger.com เต็มตัวแล้ว ถามว่าบล็อกของเราเนี่ยที่เราเคยสร้างมาแล้วมันจะหายไปไหมมันไม่หายนะครับ โดเมนก็ยังเหมือนเดิมก็เป็น subdomain ของ Blogspot เหมือนเดิม แล้วก็อันดับต่างๆใน SEO ก็เหมือนเดิมด้วย ที่สำคัญก็คือมันใช้งานได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ เจ้าแอปที่เป็น Blogger นะครับBlogger App เดี๋ยวผม search ให้ดูดีกว่า Blogger App แบบนี้นะครับ Blogger App เนี่ยก็ได้รับการอัปเดตด้วยนะครับ Blogger Application เนี่ยถ้าใครสมัครเจ้า Blogger ในคอมไปละ Blogger เขาก็จะมีแอปให้เราดาวน์โหลดไปติดตั้ง แล้วก็ใช้ Google Account ของเราในการเขียนได้เลยนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะอัปเดตแล้วก็ modern มากๆนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดู แต่ว่าคะแนนมันน้อยนะ อันนี้เราก็ไม่ต้องสนใจลองใช้งานดูนะครับ อันนี้เนี่ยเพิ่งจะอัปเดตเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะใหม่มากนะครับแอปตัวนี้นะครับที่อัปเดตมา แล้วถ้าใครนะครับยังทำ Blogger ไม่เป็นหรือว่า Blogspot ไม่เป็นเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูในวิดีโอที่ผมเคยสอนเอาไว้ได้นะครับ ก็จะมี 3 ตอนหลักๆเลยสำหรับในงานเขียนบล็อกที่ใช้เจ้า Blogger ฟรีหรือ Blogspot ฟรีนั่นเองครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเจ้า Blogger ที่มาแทน Blogspot ของเรานั้น มันใช้งานอย่างไร แนวทางเป็นอย่างไรครับ ถ้าท่านไหนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆดีๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ